เฮ้ยฉันสร้างบ้านเหมือนกันและแพ้แบบนี้ยิบจอยจะตายไปเ้เสียใจนะไม่สร้างแพรแต่เส้นเหมามาเกลี้ย,ยงลาแล้วละ่ะ <c oughs> ฉันมีวิธีอื่นเหมือนกันนาจะบอกให้เอาสบายนะเพื่นอนฉันจะไปหาว่าคาบเจากจิว่ละลาไอ้ฮ่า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 ่อย่าฮ่าฮล่าฮ่า่าฮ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 ่จฮ่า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 ้่าฮ่าฮ่่าก่าป่าง่าฮ่ทฮ่าฮ่า่าฮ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 ่า่าใ่่าป่าฮ่า็่าฮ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 ่าเ่าฮ่าฮ่่า่า่า ฉันจะช่วยพวกเธอ<ๆ>ด้วยนะฮะขอเถอแกกบฝังปล่าเนี่ยหมา้มากๆกันแล้วกันไปรยการสักปะสบายมากเอ่จ้เาเนจน้าเจ้นเจ้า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 ่จ้่เจ้าเลยาเาเเ้าเจ้าย่เเาา ได้เสียไปทําอะไรล่ะฮะคือพวกผมกำลังมาในโรงนักษาความสะอาดเมื่อบอนคธอได้เป็นเด็กดีจริงๆเช่นนั้นเนี่ยเอาไปให้หมดเลยปะขอบคุณมากค่ะเนี่ยพวกนี้กับปังปลาไปทําอะไรนะไอ้พวกคนมีตุวหนอะไรกับผมนะตายแล้วอย่าได้กับปังปลาในมือคุณเท่านั้นเองล่ะ คุ้นมากฮะกระบอกปลากระบองปลาอยู่ไหนกระบองปลากระบองปลาอยู่ไหนเห็นแล้วกระบองปลาใบใหญ่ซะด้วยสิเออดีจังเลยดีจังเลยดีจังเลยกระบอกแหม่มพวกมันทำอะไรกันมากมายถูกใจสร้างแพรไปดูกันหน่อยสิแล้วป่ะเอาเทียนนี้อุดปากกระบองเพราเห็นน้ำเขาใช่ทำให้ดีอุดปากกระบองให้อุดเขาดีเลยเรียบร้อยแล้วกันทำไมนะเจ้าหมา มาทุกทีเอะด้วยเสร็จอ๋อนี่พวกมันกำลังสร้างแผลกันอยู่จริงๆด้วยเห็นแล้วไว้กันเจ้านายครับว่าไงวะพวกมันสร้างแผลกันจริงนะครับฉันจะไม่มันสร้างสำเร็จหรอกแกคอยดูฝีมือฉันละกันเจ้านายมีแผนอะไรครับเนื้อแน่ไงล่ะอ่าดินมีชานินจาหลงระเบิดนินนะจามาเยอะกดดินไหนกันน่ะมาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอล้วมาเลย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 มเลยมเลยมาเลยมลยมาเลยมยมาเายลยมาเลยมลยมเลยมาลยมเลยมยมาเลยยมายมาายมาายมาาย ่ใรกเส็จแล้วแม่ไม่น่าโมโหจริงๆนะงอใจไปเอาทางน้ำมาทำไมกันน้อยแอนอย่างนี้ยฮะแหมอุ้ยหุ่นฉันทำไมถึงเป็นอย่างนี้นั่นนเี่ยดอกเยอะจริงๆเอาล่ะแต่เสียใจหรอกยนี่กระป๋องไปมากมายเราไปเก็บกันไม่ก็ได้นี่นะไปเลยได้ยินไหมได้ยินรกลับจะนายวต้องชิงลงมื่อสัก่อนรีบไปเก็บกระป๋องาไปไหมล่โอ้ยยงง เจ้าเกมูมาเกลี้แล้วเหรอเนี่ยเอากระป๋องปลาภาพทิ้งแล้วเชิญทนายจ่านะครับทิ้งที่นี่เลยนะครับอให้ยากไปเลยมีตั้งรถหนึ่งอ่ะขนไปให้หมดเลยอือโอ้เฮ้ตายรถหายไปไหนกันเนี่ยเอ๊ะไปไหนกระป๋องปลาภาพกระป้องลาภาพ ที่ขยันแบบนี้ก็มีด้วยไม่มีมารยาทเลยบ้าที่สุดนี่เธอสองคนขโมโยแล้วฉันมาทำไมกันล่ะเลวมากอะไ<ห>ทำแบบนี้ลากันไปลากันลุงเหรอครับผมพี่งช่วยคุณลุงเก็กบกระป๋องเปล่าเท่านั้นนะควก็คุณลุงฮะนี่ดูสิฮะอ๋ออย่างนี้ดีเองแล้วขอบใจมากไม่ต้องเกรงใจแล้วเหรอคุณลุง<ล>ม,มีกระป๋องปลาที่ไหนนะฮะแหมดีจริงๆดีมากดีอ๋อนี่มันเรื่องอะไรกันนะฮะคุณลุง ขอบใจมากนะหนูฮะคุณโ,โล่ป้องไปไบห้หมดเลยนะคุณโลก็ไป,ไ,นนะโโลปไล้ลอง,ลองดูสิที่มันเป็นของฉันเ,นเนองนะไหมได้แล้วนะเออใช่ใช่ใชไม่เพียงที่ช่วยคุณก็ป๋องเท่านั้นนะยังช่วยเข็นรถได้อีกด้วยขอบใจมากนะ,ะวิชาวิจารณ์ใจแปลงร่างตอนนี้ลงมือสร้างแพ้ได้แล้ว แกไม่กู้ต่อสู้ฉันหรอกหน้าเธอเห็นไหมพวกเราสร้างแพงกระป๋องสำเร็จแล้วอะแพะฉันแพะกระป๋องให้แหลกเลยดีไหมจิ๊กดีฮะเฮ้ยอย่ายนะเข<ะ>้ามา